ขอต้อนรับสู่รายการกิ๊กดู๋สงครามเพลง
สงครามเพลง
โอ้อันนี้กองเชียร์เนืองแน่นเลยนะฮะมาจากสองจังหวัดที่เป็น
คึกคัก บรรยากาศยังอยู่ในปีใหม่อยู่เพราะฉะนั้นยังคึกคักสนุกสนานสดใส
ฮะ ช่วงปีใหม่ ยังเฮฮา และที่สำคัญคือว่าช่วงนี้น้ำลดกันแล้วด้วย
ใช่หลายจังหวัด
ก็จะเริ่มมีความบันเทิง
อากาศเย็นน่าเที่ยวน่าพักผ่อนมีความสุขเมื่อคืนบ้านพี่หนาวไหมฮะโอ้โห
อ่า แม่คะนิ้งนี่กอดตามเมียผมเต็มไปหมดเลย
อันนั้นเขาเหงื่อแตกซ่อมบ้านหรือเปล่าครับ
เหรอใช่ใช่
วันนี้เรามีสองจังหวัดมาคึกคักสนุกสนานเป็นรอบที่สองของการแข่งขันกันอยู่
ใช่ของเราของเรามาจากไหนครับ
เพชรบุรี
อ่าเพชรบุรีเพชรบุรี
ฝั่งนี้เพชรบุรีเสียงแค่นี้ลองฟังฝั่งนี้จังหวัด
ครับ
นี่ไงพอกันอ้าวเปิดศึกเลยไหมล่ะพี่
อาศิลปินเปิดศึกนะครับกองเชียร์เข้ามาพร้อมกันแล้ว
ครับ ออกอัลบั้มใหม่พอดีเราก็เลยแบบว่าโอ้โหเอาเอาเพลงเพราะๆมาฝากเราหน่อย
ใช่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 ศิลปินเปิดศึกเรา
อัลบั้มใหม่ครับกับเพลงที่ชื่อว่าสะเทือนใจ
เชิญครับ
เชิญครับ
รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือน และมันดูเหมือนเป็นการสั่นไหวครั้งใหญ่ ฉันไม่รู้จะหนีได้อย่างไร เหมือนซ้ำเติมให้ฉันไม่ไหวขาดใจ ยิ่งกว่าวันนั้นที่ฟ้าจะหล่นที่สั่นเวียนวนจนดินแยกไปยิ่งสั่นไหวมากมายก็เพราะเธอใช่ไหมว่าให้เรา จบแค่นี้ มันสั่นสะเทือนรุนแรงไปหมดทั้งใจ มันสั่นคลอนเกินรับไว้เมื่อเธอเลิกรา ใจแตกสลายล้มคลืนลงในพริบตา ไม่อาจหยุดยั้งคลื่นน้ำตาที่ทาโถมใจ ต้องเศร้าซึม ต้องเหน็บหนาว ต้องปวดร้าวถึงมื ร้าย โอ้โห โอ้โห มันสั่นสะเทือนรุนแรงไปหมดทั้งใจ มันสั่นคลอนเกินรับไว้เมื่อเธอเลิกรา ใจแตกสลายล้มคลืนลงในพริบตา ไม่อาจหยุดยั้งคลื่นน้ำตาที่เธอโถมใจ ไม่อาจหยุดยั้งคลื่นน้ำตาที่เธอ โถมใจ
สวัสดีครับ Nat Thew สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
รีบวิ่งมาเลย
วิ่งเลยครับ
นัททิว
ทุกทีเราจะถามเรื่องอัลบั้มพี่ผมเริ่มแบบไม่ถามได้ไหมเขาเคยเป็นกรรมการใช่ไหม
ทุกอิริยาบถ เออเออ
อ๋อครับ
เออ
สมมุติคุณเป็นกรรมการแล้วมองมองนักร้องคนเมื่อกี้ร้องเพลงสะเทือนใจ อ่าแล้วคุณคอมเมนต์ให้เราฟังหน่อยอ่า
อ๋อ
อ่าคอมเมนต์มา
<coughs> เอาครับผม
ครับเป็นไงครับ
อ่า
คุณคุณนัททิวฟังแล้วเป็นไงครับ
ผมรู้สึกว่า คือชนะตั้งแต่เลือกเพลงมาร้องแล้วครับ
โอ้โห เราเป็นพิธีกร
เออ
เราก็ต้องถาม
เราก็ต้องถามทำไมครับเพราะอะไรครับเพราะอะไรครับเพราะอะไรครับ
ทำไมนะฮะ เพราะอะไรครับเพลงนี้ชนะแต่เลือกมาร้องเพราะอะไรฮะ
เพราะว่า เพราะเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่เพราะมากครับ
อ๋อ
แล้วก็นักร้อง original เนี่ยเขาทำไว้ได้ดีมาก
เออ
และที่สำคัญนะครับ
ครับที่สำคัญคือ
ครับ
เพลงนี้อยู่ในอัลบั้มชื่อ Nat Thew The Passion ซึ่งเป็นอัลบั้มที่เพราะทุกเพลง
สุดยอดโอ้
โอ้โห
ใช่ครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้พ่อคุณ
ใช่ครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับผมขอบคุณสำหรับคำถามมาก
จริงๆ
วันนี้เราจะเริ่มให้ศิลปินเปิดศึกมีคะแนนเยอะกว่าเดิม
มา
ร้อยคะแนน
ร้อยคะแนน
อ่า
แล้ว
แต่ร้อยคะแนนนี้เลือกให้ตามอัธยาศัยเช่น
อยากอยากจะให้
เพชรบุรีกับสมุทรสาครห้าสิบ ห้าสิบ สี่สิบหกสิบ
ก็ได้ ได้แล้วแต่เลย
เจ็ดสิบสามสิบหรือฝ่ายหนึ่งร้องไม่ดีมากให้ศูนย์กับร้อยก็ได้
อ๋อ
โอ้โห
เออ
อ่า
ได้ครับได้ครับ
นะฮะเอาเลือกเพลงอะไรดีครับ
ได้ได้นัททิว
อาเพลงรู้ไหมละกันครับ
รู้ไหมว่ามันเพราะเอ
อ่า
อ
อ่า
โอ้โหไอ้นี่ก็อวยจังเลย
รู้ไหมว่ามาหรอก
เฮ้ยมันได้มันได้ค่าโฆษณาเพิ่มป่าวะเนี่ย
ขอบคุณมากครับโอ้โห
อ่าโอเคเชิญทั้งหกท่านเลยครับ
รู้
ไหมในวันนี้ไม่เหมือนเก่า รู้ไหมใครแอบเหงาคิดถึงเธอ
รู้ไหมอยากบอกรักแต่กลัวก็ทนไม่ไหว
ที่จะห้ามใจ
ที่จะห้ามใจ ไม่ให้ร
ไม่ให้รักั
กเธอ
เธอ
แอบคิดเข้าข้างตัวเองบอกอย่างน้อยเธอคงมีใจให้ฉัน ก็รู้ทุกทีที่พบกัน จงที่ทำให้หวั่นไหว
เพื่อนที่รู้จักเป็นคนที่รู้ใจ ก็ความรู้สึกมันเปลี่ยนไป จะทำยังไงก็ไม่เหมือนเดิม
รู้ไหม ในวันนี้ไม่เหมือนเก่ารู้ไหมใครแอบเหงาคิดถึงเธอ
รู้ไหมอยากบอกรักแต่กลัวก็ทนไม่ไหว
ทนไม่ไหว
ที่จะห้ามใจ
ที่จะห้ามใจ
ไม่ให้รักเธอ
ไม่ให้รักเธอ ทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ รู้ไหมเธอ
เฮ้ย
เออ
พี่โจ โอ้พี่โจสุดยอดเลย
สุดยอดครับ
พี่โจ
พี่โจสุดยอดเลย
พี่โจเล่นซะเราขนลุกเลย
โอ้ผมชอบพี่โจช่วงลีลามากเลยเออโอ้
โอ้โหสุดยอด
โอเค
เพราะครับเพราะครับ
กรรมการมีอยู่หนึ่งร้อยคะแนนกันเลยเชียว
หนึ่งร้อยนะ
หนึ่งร้อยคะแนน
จะแบ่งสรรยังไงก็ได้แล้วแต่คุณนัททิว
อ่ะ
เนาะ
เอาละครับ
ผมตัดสินใจแล้วครับ
อ่า
จริงๆแล้วเพราะเพราะทั้งสองทั้งสองทีมนะครับผมแต่ว่าก็จะมีถ้าทีมสีแดงนี่ก็จะมีน้องบอลลืมเนื้อนิดหน่อย
ครับ
อ่ามีลืมใช่ไหมลืมใช่ไหมเมื่อกี้
แต่ว่าจริงๆเรื่อง
นิดนึง
ไอ้ผู้ข้างๆมันไปแกว่ง ไม่ว่ากัน
สำหรับผมใช่
ไม่เป็นไร
ไม่ว่ากัน
ไม่ไม่เป็นไรถ้าพูดถึงฝั่งฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยครับจะ
อ่า
ครับสมุทรสาคร
มีน้อง น้องบิวขึ้นอ่ามีเพี้ยนนิดหน่อย
ขึ้นเสียงไม่ถึง
อ๋อช่วงจังหวะขึ้นน่ะเหรอ
ใช่ครับแต่ว่าแต่ว่าก็เข้าใจเพราะว่าเราเริ่มต้นด้วยเสียงผู้หญิงอะครับผู้ชายผู้ชายจะจะจูนยากนิดนึงในฐานะนักร้องเข้าใจ
อ๋อผู้ชายลำบาก อืม
ว่าว่าว่าไม่ใช่ง่ายๆนะครับผมแต่
ครับ
โอ้พี่พี่นัททิวดีจังเลยนัททิวเข้าใจทุกคนเลยอะ
เข้าใจ
ไม่เหมือนกิ๊กเลยอ่ะกิ๊กไม่มีใครเข้าใจกิ๊กเลยอ่ะ เพราะกิ๊กไม่เพราะกิ๊กก็ไม่เคยเข้าใจใครเหมือนกัน
ใครเหมือนกัน
อ้าว
มาให้คะแนนกันดีกว่าครับ
ให้คะแนนกันครับ
ให้คะแนนเอาเป็นว่าผมให้ฝั่งสีแดงหกสิบละกันครับผม
หกสิบ
หกสิบต่อสี่สิบนะ
แล้วก็ให้สีน้ำเงินสี่สิบ
โอเคครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ
อ่าจังหวัดเพชรบุรีนะครับมีอยู่หกสิบคะแนน ส่วน
สมุทรสาครมีสี่สิบคะแนน
คะแนนต่างกันแค่
ต่างกันยี่สิบ
ต่างแค่ยี่สิบเท่านั้น
เพราะฉะนั้นสมุทรสาครจะต้องเริ่มทำการแข่งขันก่อนในช่วงหน้านะครับช่วงนี้ขอบคุณน้องนัททิวนะ
ใช่แล้วใช่แล้ว นะฮะ
ครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
มาก
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ